สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาในวันนี้นะครับ ชาวก๊วยชากลางลาวของเราได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องกันอีกแล้วนะครับ อันละก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Deceit ครับผมสตีฟล็อกไปในทำงานครับ เป็นผีฮะ
Innocent มันแปลว่าอะไร
Innocent นะมันแปลว่าคนดีมีคุณภาพยังไงล่ะ
ผมอยากได้ปืนอ่ะผมอยากได้ลูกซองอ่ะ
ฮะ
ลูกซองอยู่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะกินเลือดแล้วผมจะตะโกนเสียงดังๆ มันมีคนวะมันมีคน
เดี๋ยวบอกเสียงเกมแป๊บนึง
เราต้องเก็บของ เก็บปั๊บโอ้ยยังดูดเลือดไม่ได้เลยวะ
โคตรดี
นี่ไง
ใครไปด้วยสักคนหนึ่งได้ไหม
อะไรนะป๋า
ช่วงนี้
ของผมเต็มแล้ว
ว่าไงป๋า
อินใช่ไหมเนี่ย
Innocent
อ๋อ
ผม innocent ผม innocent
ใช่หรือเปล่า
เออ
ผมอะมี innocent กับ impossible เฮ้ย
Impossible
เดี๋ยวก่อน
ฮัลโหล
กระลำมันอยู่นิ่งอะไรเนี่ยกระล
กำลังเซตจออยู่เซตจอ
เอ้ยใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เป็นก็บอกมา
เออ ไม่ใช่ว่ากำลังหาจุดเลือด
ใช่หาจุดเลือดอยู่หรือเปล่า เฮ้ย
เออ
พี่แมนมันมาปาดกระสุนมา
ใครติดโควิดวะเนี่ย
เฮีย
กูติดโควิดเหรอกระลำติดโควิดป่ะเนี่ย
อะไรอะอะไร only the ไอเนี่ย
มันเขียนว่า drink blood หรือเปล่า
Drink blood
เฮ้ยเอาเออว่ะงั้น
ใช่เปล่า
โชว์เลย
เฮ้ยกระลำโอ้โหต่อหน้าต่อตาเลย
อะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตามมานี่นี่มาดูมาดูมาดูเลยมาดูเลย มาดูเลย นี่เลย
ไหน
เนี่ย
เอางี้นะ
นี่เลย
มานี่มานี่ทุกคนผมว่าจ่าอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วยังไงผมก็ฟับเหมือนกันแม่คุณสวบไปที่แม่งโคตรไว
โอ้โห
โอ้โหใส่ร้ายกันสุดซึ่งหน้า
โอ้โหไม่ไหว
มันขึ้นว่า กระลำเหรอวะ ผมจะเก็บกระลำไว้ว่า อ่ะซ่อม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  ว่าไงเทพป่ามันยังฆ่าไม่ได้ตอนเนี้ยป่าต้องวิ่งตะปบสักคนหนึ่งอ่ะเก็บเลือดอ่ะป่าไปดิ ตะปบผมก็ได้ป่าแปลงร่างมาตะปบผมเลย
ดีกว่านะ
อาหารเหยื่อก็ได้เอาเลือดเอาเลือดเร็วป่าต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว เอาเลือดเอาเลือด
หาอยู่
นี่ไงอยู่ข้างผมเนี่ย
ไหนวะ
ข้างหน้าผมนี่ไงตัวใสๆเนี่ยป๋า
ผมมองไม่เห็นอะไรเลยจริงๆมืดชิบหายเอาเลยนะ
โอ้ เอาเลยเอาเลยเอาเลย อ่ะเออล้มสวยสวยสวยได้เลือดได้เลือดได้เลือด ตามไปป๋าตามไปเครื่องที่ซ่อมมาเครื่องที่ซ่อมอ่ะ เลือด
ไปอยู่
เลือดหมดอายุ
แล้ว
ตบมันป๋าสวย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  ขาดอีกหนึ่งคนขาดอีกหนึ่งคน
หายอยู่หายอยู่หายข้างบนหรือเปล่าวะ
อยู่
เจอแล้ว
เฮ้ยใครเป็นโควิดวะ
เฮ้ยใครติด
ใครวะ
โควิดใครวะ
ติดวะไอ้เหี้ย
เขา
เมื่อกี้มีใครรวมกลุ่มหรือเปล่า
นี่
ใครวะ
อันนี้แหละของจริง
เดี๋ยวผม กำลังลงไป ดีนะผมซ่อมไฟอันสุดท้ายพอดีเลย
ไป
อันนี้เลย
เรามาโหวตคน
เอ้ยสักคนดีกว่า
เออ
สแกนเนี่ย
ใครอยากโหวตผม
ผมไม่มีหลักฐาน
เทพจ่า
เอาเงี้ยใครอยากโหวตผม
เอางี้ดีกว่า อันเนี้ยของจริงดีกว่า อ่ะมาดีกว่าคุณมาดีกว่า อ่ะ
ว่า
เครื่องมันบอกว่าคุณเป็นอ่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้เป็น
ผมมา
เอางี้
อ่ะเอาไง
ใครเชื่อจ่าบ้าง
ไม่รู้
ไม่เชื่อสองคนเลยไม่มี
ไม่แต่ที่จริงๆเลยนะคือคุณกับผมมาอยู่คนละฝั่ง
ไม่มันมีคนตามผมมาคนหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้
ใครตามคุณ
ผมก็เทพป่าไม่เป็น
เลยเดี๋ยวผมฟังคุณคิดอย่างหนึ่งนะเว้ยมันอาจจะมีคนกินมาหรือเปล่า
เอาง่ายๆนะถ้าผมเป็นจริงอ่ะจ่ายิงผมนานแล้ว
ถ้าผมยิงคุณ
มานี่
คนอื่นเขาก็ไม่โหวตด้วยมันก็ไม่มีประโยชน์หรือเปล่า
ไม่ใช่
เนี่ย
ไอ้กระหล่ำแม่งดึงเวลาว่ะกระหล่ำมันดึงเวลา
กลัวไม่เป็นทั้งสองไอ้เหี้ย
ไม่แต่เมื่อกี้นี่มันมีเลือดหายไง
ใช่ใช่มีเลือดหาย
ลำอยู่อ่ะ
ใช่
ผมไม่รู้ว่าจะไว้ใจใครๆใช่ไหม
มันมีเลือดหายจริง
ป๋าอยู่ไหน
โอ้นี่นะ
อยู่พี่
โอ้โน
หาลูกกระสุนก่อนเติมลูกกระสุนก่อน
ที่นี่ไป
เอ้ยนี่
กระหล่ำกูอย่ามาใกล้ผมนะไม่เอานะ
ห้องนี้ไม่ work ห้องนี้ไม่ work
เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วฆ่าได้หนึ่งคนมาแล้วโควิดมาแล้วจ้า
จ่าอยู่กับผมตัวนึงจ้า
แป๊บนึงป๋าแป๊บนึงผมหาอยู่ผมฆ่าได้ตัวหนึ่งผมฆ่าได้ตัวหนึ่งข้างบนใช่ไหม
ข้างบนข้างบนข้างบน
โอเคโอเคโอเค ไอ้เชี่ยข้างบนมันขึ้นยังไงวะ หาบันไดก่อน เจอแล้วเจอแล้วป๋าผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เออมันอยู่กับผมตัวนี้
ไหนวะไปไหนวะ ชั้นบนเหรอ
ชั้นบนชั้นบน นี่
อ๋อโอเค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  เซ็ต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  ไม่เอากระหล่ำเอาคนอื่น ไหนวะเครื่องไหนวะที่ซ่อมอ่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบนเทปหลัง
ไอ้เชี่ยไอ้พวกนี้มันซ่อมกัน มันไวมันไวมันไวไอ้พวกนี้มันไว
นี่เทปหลับอยู่กับผมแหละแต่ซ่อมอย่างเดียวเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้เทปหลับซ่อมไป
อุ้ยมันอยู่นี่กันหมดเลยข้างบน
ใช่เหรอข้างบนหมดเลยเหรอ ได้ป่าหัวไป
ให้ผมแปลงไหม ทำไหม
เอ้ยโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรป่าอยู่ไว้
โอเคโอเค
ไฟเขาแน่นไฟเขาแน่นไฟเขาแน่น ไฟเขาแน่น ไอ้นี่ผมกำลังจะเกิดขวางหน่อยขวางหน่อยป่าขวางหน่อย ขวางหน่อยขวางหน่อย ขวางหน่อย แดกเรียบร้อยเสร็จผมตัวนึง เสร็จป่าตาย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  เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย กลับร่างผมกลับร่างผมกลับร่างแล้วนะผมกลับร่างแล้ว ซ่อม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  ซ่อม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 ผมซ่อมให้ผมซ่อมให้ป่าเปิ้ลเลย
ผมตบหมดผมตบหมด
ไอ้
เฮ้ย
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแม่งอย่างนัวเลยโคตรมั่วอ้าวคุณกะลาม
มันเลย
คุณกะลามเมื่อคืนมันเกินไปหรือเปล่าครับผมถามหน่อยคุณซ่อมเครื่องไหน
ผมจ่าผมซ่อมอันเนี้ย
ซ่อมเครื่องไหน
เครื่องมากเลยเอาไงดีวะ
เครื่องแรกกับเครื่องสุดท้ายผมเป็นคนซ่อม90ถึง100อ่ะผมเป็นคนซ่อมเลย
ผม80อ่ะผม
ไอเครื่อง90ผมไม่ใช่เหรอ
90อ่ะผมอ้าวไอ้เหี้ยปั่นเอากูแล้ว
ไม่นี่จ่ามานี่ไอ
เครื่อง90อยู่ตรงไหนชั้น1อยู่ชั้น2อ่ะเอางี้ดีกว่า
อยู่ชั้น2ชั้น2
ไม่ใช่เครื่อง90ถึง100อยู่ชั้นล่างหน้าบันไดผมเป็นคนซ่อม อ้าว อ้าวจริงเปล่าใครเห็นอ้าวคุณกะลาม คุณกะลาม
ใครไม่รู้อ่ะ
ยังไงครับเนี่ย
ป่าเรียบร้อย
เรียบร้อยล่าเลยล่าเลยล่าเลย
ป่า
ป่าป่าป่าเยี่ยมไม่หน่อยป่าเยี่ยมไม่หน่อย
ผมอยู่ด้านบน
ตรงไหนอะ
ล่าอะไร
โอเค
ผมจะล่าคุณ ถึงเวลาจบเรื่องนี้แล้วกะลามลาก่อน จงไปสู่ภพภูมิที่ดีซะเถอะ
ไปแล้ว
ตาย
ร้อย
ใครเป็นกันแน่
พี่เป็นตัวหนึ่งละหายตัวใช่ใช่
ใช่
ไม่น่า
เพราะว่าเครื่องก็เพราะว่าเครื่อง90ถึง100มาอยู่ชั้นล่างหน้ามัน
ใช่ผมเป็นคนซ่อมเองจริงๆ
อ้าวแล้วดูยังไงว่าเครื่องอะไรยังไงเท่าไหร่
ก็คือว่ามันจะมีข้างบนไงป๋า
ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่
จากนี้เอง
มันอย่างนี้เอง
ใช่ ชิบหาย
ป๋าคราวนี้ต้องป๋าหรืออยู่ไอ้คนนี้เอง ป๋าข้างหลังป๋าเอาเลยเอาเลยฟันกินเลือดมัน ฟันกินเลือดฟันกินเลือด ป๋ากินผมป๋ากินผมป๋ากินผมเฮ้ยอย่าเพิ่ง ป๋าตีตีตี เออ นั่นแหละสวยป๋า นั่นแหละเพื่อความเนียนเพื่อความเนียน
ความเนียน
ฆ่าเลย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 ป๋าฆ่าเลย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 
ผมหาตัวอยู่เลือดหมดตะโหล
ฆ่าเลยป๋าฆ่าเลย
อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
อยู่กับผมตัวนึงอยู่ที่เครื่องอยู่ที่เครื่องซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ ซ่อมอยู่
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ซ่อมอยู่80 80อยู่ตรง เออ
เรียบร้อย
สวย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  สวยสวย เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบ
เพื่อความเนียนเพื่อความเนียน
เพื่อความเนียนชุบขึ้นมาเพื่อความเนียน ฆ่าฆ่าป๋าฆ่าฆ่าฆ่า
หาอยู่หาอยู่หาอยู่ เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยประตูทางออก
ไปแล้วเหล็กตัว
ป๋าเหลือตัวเหลือตัวประตูทางออก
เรียบร้อยผมแจก
สวยเป็นไงเย้
ไอสัตว์
ไอ้เอ้ย แค่ป่า
ผมช่วยไม่ทัน
ไอ้สัตว์คือก็ ไว้ใจ
คือผมรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นบ้างเว้ยแต่ผมไม่รู้จะบอกไงดี
ไอ้ผมอะ
ประเด็นแล้วไม่แล้วประเด็นคือกูเดินมากับจ่ากับป่าสองคน
แผนโคตรถูกเลย
แล้วประเด็นคือแบบกูกำลังแบบซ่อมไฟกูได้ยินเสียงไอ้เหี้ยใครไม่แปลงร่างหัว
ไอ้ตัวผมอะไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ป่าเนี่ยยังเนียนเลย
มีพูดบอกว่าผมไม่รู้ว่าใครเป็นแล้วเนี่ยผมงงหมดเลย โคตรเนียน
อยากชอบเลย
แล้วผม
เขาเรียกว่า
ยืนกันอยู่ตรงเยอะผมโดนคนเดียว
สเต็ปซื่อบื้อ
ป่าแม่งทำทรงไม่เป็นเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วเกมนี้แม่งเล่นไงวะเนี่ย
ลงไม่อยู่อ่ะ
นึกไม่นึกว่าไฟป่าเลยแหละ
เออใช่
เอาแบบผมเนียนไง
พอเป็นตอนคืนแม่งถามป่าไอ้กดวีพูดกดวีพูดไอ้เหี้ยกูก็กดอัลเทอร์เนตพูดตั้งนานแม่งอัพแพดมาใหม่ไอ้เหี้ย โคตรเอาเลยเป็นกว่ากูอีก ให้เมียหลวง500ให้เมียน้อย50,000
How did I end up here?
ฉันน่ะไม่เหมือนคนอื่น
คนอื่นเอ้ย innocent เหมือนเดิมครับน้อง
ไอ้
innocent มันแปลว่าอะไร
อะไร infected ที่มันแปลว่าอะไรวะ
มันมีวิธีแบบพูดแบบกดทีเดียวอะ
กดทีเดียวแบบไหนอะกดค้างอะนะ
สเกิร์
ไม่แต่ผมไม่เชื่อคุณแล้วไอ้สัตว์
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่ากูตามเพื่อขวาอย่างเดียว
กระลาม
เฮ้ยจ่าไปไกลตีเลยไม่ต้องมายุ่งกับผม
กระลามเกมที่แล้วก็คือเกมที่แล้วเกมอื่นก็คือเกมอื่นไม่เกี่ยวกัน
โอ้ไม่ได้
เกมนี้ก็คือเกมที่
ไอ้เหี้ยจ่าแม่งตามกูอีกแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยกระลามเอาอีกแล้วกระลามมันเอาอีกแล้ว กระลามเอาอีกแล้วเสานี้เสานี้เสานี้ป๋าเสานี้
ไม่
เสานี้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 กระลำคุณเอาอีกแล้วนะ ตามเมื่อกี้
มันมีคนวิ่งมาก่อนเรา
คุณเกินไปไอ้เหี้ยคุณแม่งเกินไปว่ะ ลูดต่อหน้าต่อตาผมเลยแมปมันมืดไงมองไม่เห็นเลยมองไม่ทันเลยไอ้เหี้ยกระลำเป็นโควิด
เราติ๊กกันเถอะท่านพี่แมน
กระลำกระลำกระลำ
อย่างเนียนแล้วนะเราอ่ะ
กดวีกดวีกดวี
เฮ้ยรู้ผมกดวีอยู่
เราเป็นผีแล้ว
ไม่รู้แต่ประเด็นคือไอเราต้องเล่นผลตีกันไปเรื่อยๆเว้ย
คุณแปลงร่างตบได้ปะตบเอาเลือดตบเอาเลือดกระลำ
คุณ
เดี๋ยวผมจะซ่อมเครื่องมาเป็นหลักฐานไปก่อน
ผมหาคนอยู่
โอเคโอเคตามเครื่องไปเลยกระลำนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตบเลยตบเลย โอเค40 50เป็นของผม ไหวปะ
ได้เรื่อย
ตายไม่เป็นไรกระลำตายมันฟื้น อันนี้ฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย เอาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยตัวนี้แตกแตก ไอ้เหี้ยล้มว่ะไม่ตายว่ะ
คุณล้มเหรอ
มันล้มเครื่องใช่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  มีอยู่เครื่องนึง ระวังคน
เจอ
เจอ ตบแตกตบแตก ฆ่าได้คนหนึ่งอ่ะคุณต้องเป็นคนฆ่าวะ
โอ้ซ่อมเสร็จแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยเกือบตายอ่ะแค่สองตัวเมื่อกี้
ตบ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมอยู่กับบิ๊กแมนแล้วก็ใครอีกคนหนึ่งอ่ะ
ผมอยู่
ไม่รู้ว่าเดินคนเดียว
ตรงเนินอ่ะ
เราเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ผมซ่อมเครื่องนั้นเสร็จแล้วผมก็เดินฉีกมาอีกเครื่องเลยเครื่องนั้นไม่ปลอดภัย
โอ้โหแต่ว่าตอนกลางคืนนะผีนะสองตัวนะกระหล่ำนะมาทีเดียวสองเลยนะ
ไอ้เหี้ย
นี่ตรงผมมีเครื่องสแกนผมมีเครื่องสแกนเดี๋ยวผมสแกนเองมา เหยียบให้ผม
ผมเหยียบนะผมเหยียบผมเหยียบ
แต่โชว์เราเชื่อใจได้
ป่าไอ้เหี้ยจ่า
สแกนผมเลยสแกนผมเลย
สแกนใคร
สแกนผมได้เลยสแกนผมเฮ้ยเอาสแกนผมเลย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 
ได้
สแกนผมเลย เพื่อความไว้ใจเพื่อความเฮ้ยทำไมไม่สแกนกระหล่ำมา
อ้าว
เป็นไงป๋าใส่สะอาดปราศจากโรคภัย เป็นไงป๋าดีไหม ป๋าบอกเขาไปดีหรือไม่ดีผมเป็นโควิดไหมเนี่ยไข้ผมขึ้นไหมเนี่ย ป๋าผมเป็นโควิดไหม
ป๋าดี
ๆฮัลโหล
ป๋าดีๆ
เหมือนจะตัวร้อนนะเราอะ
เฮ้ยโควิด
ใช่เหรอไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วป๋า โอ้เกินป๋า ป้าไม่ใช่แล้ว
ใช่ป่ะเนี่ยใช่ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
เออ สวย สวย
ไอ้เหี้ยแต่ผม
เขาตัวร้อนนะ
ไม่ได้เป็นนะแต่แค่แบบแม่งสงสัยกูเอาไอ้คนสงสัยกูออกแบบนี้นะ ไอ้แม่เหี้ย
ติดโควิดแล้ว
สงสัยกูจ้าไอ้เหี้ย
มันผิดแผนว่ะ
เหลืออีกหนึ่งแล้วเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเฮ้ย
ต้องฝากไว้ที่กระหล่ำนะ
อันนี้คือรอตอนคืนใช่ป่ะผมไม่เล่นนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ต้องรอกลางคืน
แล้วกระหล่ำเป็นคนโหวตเราด้วยอ่ะ
ของหมดแล้ว
เอายุทโธปกรณ์แน่นๆอยู่
ตอนนี้ผมมีไฟฉาย
ของค่ะเหลือไฟฉายอ่ะ เหลือไฟฉายกับแถบ
ตัวร้อนไม่ไปหาหมอว่ารอบเนี้ย
นั่น
ไอแห้งวะเนี่ยไอแห้งหรือไอ
แล้วตอนนี้ก็คือแม่งเหลืออีกคนนึงอ่ะ อีกคน
ใช่
เราฝากความไว้เนื้อเชื่อใจไว้ให้ที่กระหล่ำหวังว่ากระหล่ำจะทำได้
เดี๋ยวอยู่ไหนกัน
ต้องแบกแล้ว
โซโล
ตอนนี้
อยู่นี่
กระหล่ำมันแท็กคนอยู่ไหมมีโชโลมีเรื่องป่า
อยู่ตรงเนี้ย
ซ่อมเครื่องซ่อมเครื่อง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกระหล่ำซ่อมเครื่องแล้ว ยังไงกระหล่ำต้องแบกนะยังไงครับยังไงครับ กระหล่ำแยกตัวแล้วแยกตัวแล้ว ยังไงแยกไม่ยังไงแปลงร่าง transforming transformer แตกเรียบร้อย1 2เอาแล้วเอาแล้วหลบเฮ้ยแยกแค่ skill ผีจุกโอ้โหแดกสอง แยกแค่ แดกสอง ไม่รู้ว่ากินคนที่เป็น มีเข็มหรือเปล่าครับกระโดดกระหล่ำโดดจับโอ้ยเช็ดแค่ ตบโอ้โหกระหล่ำตบตบแยกแค่ เหลือสองกระหล่ำเหลือสองเหลือสองตอนนี้ยังกินไม่ได้ ตอนนี้ยังกินไม่ได้ฮะกระหล่ำครับตอนนี้ฮะ พยายามแปลงร่างแล้วหาคนอยู่เรื่อยๆครับทวงเวลาไว้กด skill แยกร่างแล้วยังไงต่อ แยกร่างแล้วยังไงต่อ เอาวิ่งขวาครับวิ่งขวาตอนนี้ขวาหาคนซ้าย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 นะคนนั้น เอาลงทางนิดหน่อยอ้าวเรียบร้อยข้างหน้าเห็นแล้วครับเป้าหมาย เป้าหมายมีไว้พุ่งชนน้องหน้ามนมีไว้ชน โอ้โหโอ้โห ตบไม่พักเลยว่ากำลังมาของจริงเกิน เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหแยกมีแยก skill ไปก่อนแหม ผู้เล่นคนนี้นี่ ตอแหลระดับโลกจริงๆนะ skill
โอ้โหเย็น
ลือดูสัตว์
ผมโดนตบตายทีนึงอ่ะ
เหลือสาม
ตัวผมเห็นสองตัว
ใช่ผมเห็นสองตัวเราฆ่าคนผิด
นั่นไง
กูว่า เทพหวายไหนวะ
เทพป่าอยู่ไหนอย่างนี้
ฮัลโหลฮัลโหลอันนี้มีใครบ้างเนี่ย
เหรอ
ผมโชลาวอยู่
โชว์เราอยู่ไม่แล้ว สรุปคือมัน
ปั่นประสาทกันเองแล้วตอนนี้ปั่นหัวตัวปั่นหัวกันเองแล้ว
หรือว่าไงวะ
ไม่รู้อะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมหรอ
เข็มตายเข็มตายเข็มตาย
คือกูตายเนี่ยเลยอะ
เข็มตายเข็มตาย
เข็มตายเข็มตาย
ผมขอ
ไป มีกี่คนเนี่ย
มีสามกระลำ
นั่นดิ
เหลื
กระลำมันมีสาม
อสามไม่เก็บเข็มตายดีกว่าว่าแม่งอันตรายไปนิดนึงว่ะ
เอ้
เชี่ยแหละ
เก็บสแกนไป
ย กระลำนี่
เออสแกนดีกว่า
IQ 200ว่ะ
เข็มตายแม่งแบบ สุ่มเสี่ยงไปนิดนึงอ่ะเอาสแกนไปยังแบบ
ที่พี่แมนไปไอ้นี่ไหมเนี่ย
พูดจาดีมีเหตุผลนะ
สองคนได้อยู่
ชิบหายแล้วกู
2-1ระแวงกันเองระแวงเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
จะเกาะกลุ่มดีกว่าไหมแม่งไอ้เชี่ย
ไอตอนนั้นกระหล่ำตอนกลางคืนเขาแยกเป็นสองร่างฮะ
จะได้แบบตามคนนู้นคนนี้ได้
ได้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 
คนอื่นเขาก็เลยคิดว่าไอ้เหี้ยผีมีสองตัวเขาเลยคิดว่า
ได้อยู่ไหน
อยู่นี่ผมอยู่นี่
ฆ่าผมนั้นมันผิด
จะไม่ใช่โซลาวนะขอลอง อันนี้ใครเนี่ยคนเนี้ย
ก็หลับไง
กระลำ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 
กระหล่ำหนี
นะ
อัน
ไม่
กระหล่ำหนี
นี้คือ
เอาเข็มตายจริงเหรอ
สแกน
สแกนเหรอ
กระหล่ำหนีสแกน
สแกนนะ
เอาชัวร์ๆนะ
กระหล่ำหนีสแกน
<laughs>
กัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดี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  ดีดีมันเหลือแค่สามดีดี
<laughs> ยื้อไว้ ยื้อไว้ยื้อไว้กระหล่ำ
คุณเชื่อผมว่า
9 วิ
ดีดี
โชลาว
9 วิ 7 วิกระหล่ำยื้อไว้
ดีดี
เชียร์แล้วโชลาวเร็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 ว
ยื้อไว้ ยื้อไว้
ไม่เอา
เร็วเร็ว
3 2
ดีดี
เร็วเร็วโชลาว
ไม่ทันแล้วยก <laughs> เอาแดก ไอ้เหี้ยแกเอาวะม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 ีสองตัววะโอ้หายากเลยหายากเลยขวาสุดขวาสุดกระลำขวาสุด เฮ้ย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 โอ้โหแดก เรียบร้อย 60% เหลือคนเดียว เหลือคนเดียวยังไง ถึงแม้ผมจะตายแต่ผมก็ฝากความไว้เนื้อเชื่อใจไว้ที่กระลำ กระลำต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้เฮ้ยไฟฉายไฟฉายสองไฟฉายสองดอก ไฟฉายยังไงไฟฉายมีหมุนหมุนหมุนโอ้ควันมันควันมันตบควันมันควันมันควันมัน รอซ่อมเครื่องรอซ่อมเครื่อง รอซ่อมเครื่องออกเลื่อนรี มีการกด skill ฮะตอนนี้ไล่ล่าข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ตรงไปฟุ๊บ เอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหลบเลี้ยวหลบเลี้ยวหลบได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมยังไงซ้ายซ้ายไปแล้วซ้ายแล้วซ้ายแล้ว โอ้โหไม่ทันกระลำหาไม่เจอ กระลำมองไม่เห็น อ้าวจ้าเอ๋ จ้าเอ๋แบบนี้ไฟฉายไม่มีแล้วจ้าตบตบ โอ้โหแม่งโคตรบูลลี่เลยช็อตนี้ แยกร่างเอาฆ่าได้ฆ่าได้ ทางออกทางออกหาทางออกกระลำเจอทางออกแล้ว หลังไงกระลำหลังไง เอา เฝ้าหน้าประตู เฝ้าหน้าโกเฝ้าหน้าโกกระลำยังไม่เห็น กระลำยังไม่เห็นเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าแอบอยู่นั่นน่ะเห็นหรือเปล่าเห็นไหมเห็นไหมอ้าวตาม ยอมมันโอ้ เช็ด เย็ดแค่
อ๋อ
ไอ้เหี้ย ยังแบก
เอาอ่ะ
ยังแบก
ดูโอสเต็ปว่ะ
ยังแบก โอ้โห
โอ้โหเทพกระลำผมแทงคอไม่ทันจริง
กระล กระลำยังแบก
ๆผมกำลัง
ไอ้เหี้ย
ถ้าเมื่อกี้อะแทงโคตรได้เมื่อกี้ชนะเลยอะ
ผมบอกแล้วผมให้พ่อผมหยิบตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
ชื่อกระลำกระลำแบกจัด
ไอ้สัตว์
เกินไป
แค่ยังหล่อเลยช็อตเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเนี่ยจ่าแม่งไอ้เหี้ยไปไวเกินไปปล่อยให้เขาหยิบทำไม
ก็คุณเป็นคนยิงโบดผมด้วยอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ผมทำเป็นยิงแต่ผมยิงไม่โดนมาตั้งนานแล้วเว้ย
โถ่เอ้ยแต่ผมให้อภัยนะคุณแม่งแบกจริงนะ
โดนแดกกำลังตั้งระเบิด
ผมอุตส่าห์จะแบบแอบอยู่หลังท่อจะวิ่งลงท่อไปสักหน่อย
โอ้กระลำแม่งตัวแบกพระนครเลยไอ้เหี้ยของจริง
โอ้โหแม่ง
ไอ้เหี้ยคือตอนเนี้ยไอ้คนที่เป็นเยอะสุดคือฉาเว้ย ไอ้สัตว์
แทบจะติดโควิดเหรอ
ไม่ไอคนที่อยู่อ่ะคือลูกกระสุนหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
จนหมดอ่ะ
ยิงกันจนหมดเลยเหรอวะ
เออ
สัตว์หมดใส่หมดแม็กอะ
ไอเราก็มียุทโธปกรณ์เยอะแต่ก็เสือกแตกก่อน